สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้มีคำถามถามเก๊เข้ามานะจ๊ะถามเข้ามาว่า รถที่ใช้อยู่ น้ำมันเหลืออยู่ประมาณ1ลิตร น้ำมันเหลือในถังประมาณ1ลิตร แต่รถดับมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรเกิดมาจากปั๊มติ๊กเสียหรือไม่นะวันนี้เจ๊จะมาอธิบาย เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้พี่น้อง FC ได้ฟังนะจ๊ะให้ฟังเจ๊แล้วก็เอาไปพิจารณาดูนะจ๊ะว่าสิ่งที่ เจ๊พูดไปนั้นนะสิ่งที่เจ๊พูดไปนั้นนะ มันจะมีเหตุผลไหมมันจะตรงกับข้อใดที่รถของท่านมีปัญหา ที่ว่าดูดน้ำมันขึ้นมาไม่หมดถังแต่รถหมดแต่รถดับก่อนนะน้ำมันเหลือเป็นลิตรแต่รถมันดับก่อนอันดับแรกท่านต้องเข้าใจว่าปั๊มติ๊กนะปั๊มติ๊กนะเขาพูดถึงรถหัวฉีดนะ ปั๊มติ๊กบางตัวบางรุ่นหรืออาจจะเป็นปั๊มเทียม นะเขาออกแบบมาตรงนี้มาคอมันอาจจะสั้นคออาจจะสั้นทำให้ พื้นถัง กับกรอง มันห่างกัน หรือมันอาจจะเป็นมาจากโรงงานว่าเขาออกแบบมาไม่ให้กรองกับพื้นถังสัมผัสกัน เพราะเขาไม่ต้องการให้ มันดูดเศษตะกอนที่อยู่ก้นถังเข้ามาอุดตันที่กรอง นะถ้าหากว่ามันดูดทั้งหมดสิ่ง ถ้าหากว่าปั๊มติ๊กเนี่ยมันสัมผัสกับพื้นถังทั้งหมดอย่างเงี้ย มันก็จะดูดเศษตะกอนที่อยู่ภายในถังของเราทั้งหมดมาอุดตันไส้กรองหรือไม่ถ้าเขาออกแบบมาให้มันยกลอยขึ้นนิดนึงเพื่อไม่ให้มันดูดตะกอนมาอุดตันไส้กรองมันก็เป็นเรื่องที่ดีถูกต้องหรือไม่ ในใจ FC จ๋าแต่ทีนี้มันก็จะมีอีกหลายๆเหตุผลให้ฟังดีๆนะ เจ๊จะบอกอย่างนี้เหตุผลที่ทำให้ น้ำมันเหลือเยอะแต่รถดับน้ำมันเหลือเยอะแต่รถดับปั๊มไม่ได้เสียนะปั๊มไม่ได้เสียบอกไว้ก่อนนะปั๊มทำงานเป็นปกติถ้าเติมน้ำมันเข้าไปรถมันก็ขับได้ มันเป็นเพราะสาเหตุนี้ เพื่อนๆเห็นข้อต่อตรงนี้ไหม เดี๋ยว นี่ข้อต่อตรงนี้ข้อต่อตรงนี้เห็นไหม ข้อต่อระหว่างตัวปั๊มกับตัวกรอง ข้อต่อตัวปั๊มกับตัวกรองให้สังเกตดูดีๆรถ Honda บางรุ่นมีโอลิงนะจ๊ะ ยามาฮ่าบางรุ่นมีโอลิงนะถ้าว่าข้อต่อตรงนี้มันหลวมข้อต่อระหว่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ข้อต่อระหว่างปั๊ม กับไส้กรองตรงนี้มันหลวม แน่นอนครับถ้า น้ำมันต่ำลงมานะจ๊ะถ้าน้ำมันต่ำลงมา แน่นอน มันจะดูดเอาอากาศเข้าไป รถของเราจะดับแต่น้ำมันภายในถังก็ยังคงเหลือเยอะอยู่นั่นหมายความว่าถ้าน้ำมันไม่ท่วมปั๊มนะจ๊ะ เจ๊ฟันธงได้ถ้าตรงนี้หลวมยังไงยังไงมันก็ดูดน้ำมันไม่ขึ้นเพราะว่ามันมีอากาศเข้าไปภายในระบบนั่นเองอันนี้ให้ไปทำการตรวจเช็คเด้อค่ะเด้อลำดับต่อมานะ ลำดับต่อมาเมื่อเราพูดถึงปั๊มติ๊กของเทียมโดยเฉพาะในตระกูลยามาฮ่า ปั๊มติ๊กเทียมยามาฮ่าบางรุ่นออกแบบให้ใช้มอเตอร์ ปั๊มของเวฟนะ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยไอตัวสปาร์ค 115i มีโอ 115i พวกนี้ที่เป็นปั๊มล่างเนี่ยที่เป็นปั๊มล่างอยู่ใต้ถังเนี่ย นะเขาออกแบบมา ให้ใช้มอเตอร์ของ เวฟทีนี้ถ้าเป็นมอเตอร์ของเวฟไอตัวนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมไอตัวโครงสร้างตัวนี้มันก็จะยาวขึ้นใหญ่ขึ้นทีนี้มันก็ทำให้ไส้กรองตรงนี้นะจ๊ะลอยขึ้นจากพื้นไง มันลอยขึ้นจากพื้นห่างจากพื้นมันก็เลยดูดน้ำมัน ได้แค่ระดับของไส้กรอง ส่วนที่เหลือในถังเนี่ยน้ำมันอาจจะเหลืออยู่ขีดแดงแต่รถดับแล้ว ในใจ FC จ๋าอันนี้มันเป็นปั๊มเทียมคุณต้องเข้าใจนะอีกส่วนหนึ่ง สังเกตไหมว่าโอลิงตรงนี้ของยามาฮ่าถ้าเป็นโอลิงของเทียมมันจะหนากว่าปกติ ในเมื่อโอลิงมันหนากว่าปกติมันทำให้เกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าฮอนด้าถ้าโอลิงมันหนามันบวม มันก็ลอยขึ้นจากพื้นสิ พอมันลอยขึ้นจากพื้นถ้าน้ำมันไม่ถึงกรองมันก็ดับ มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาดังนั้นปั๊มเราไม่ได้เสียแต่เราต้องไปไล่หาสาเหตุดูนะว่ารถของเราเนี่ย มันดับเพราะสาเหตุอะไรแต่ที่แน่ๆปั๊มไม่เสีย และที่แน่ๆในรถที่เป็น หัวฉีดในรถที่เป็นหัวฉีดไม่ว่าจะรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เขาห้าม น้ำมันต่ำกว่า ขีดแดงนะห้ามขับน้ำมันต่ำกว่าขีดแดง นะเพราะว่าถ้าน้ำมันต่ำกว่าขีดแดงปั๊มดูดน้ำมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างตัวนั้นแหละทำให้ปั๊มของเราพังเร็วนะจ๊ะ FC จ๋าดังนั้นน้ำมันในถังต้องเหลืออยู่ประมาณ 20-30% นะเขาจะไม่ให้ถึงขีดแดงเลยอันนี้เอาไปเป็นแนวทางนะจ๊ะ FC จ๋าคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า